ใช้เอกสารอะไรบ้างคะ ถ้า เค อี ที เอ นะคะ ไม่ได้ใช้เอกสารนะคะ เค อี ที เอ ไม่ได้ใช้เอกสาร คือมันจะเป็นการแนบไฟล์พาสปอร์ต คุณแค่ถ่ายรูปพาสปอร์ตของคุณไว้ในโทรศัพท์มือถือของคุณ เอกสารเกี่ยวกับเรื่องของทริปท่องเที่ยว มาดามก็ไม่เห็นนะคะ ตอนที่กดเข้าไปลองดูเนี่ย เขาไม่ได้ให้คุณแนบไฟล์ว่าจะไปทริปท่องเที่ยวเป็นแบบไหนนะคะ หรือจะใช้เอกสาร ถ้าใบหน้าที่การงานเนี่ย อันเนี้ยท่านอาจจะขอเพิ่มทีหลัง หรืออาจจะไม่ขอก็ได้ อันนี้มาดามยังตอบไม่ได้ ขึ้นอยู่กับอาชีพของแต่ละคนนะคะ ดังนั้นสิ่งที่จะต้องเตรียมคือที่อยู่ในประเทศเกาหลี เบอร์โทรที่ติดต่อได้นะคะ แล้วก็กรอกข้อมูล อ่า ที่เห็นน่ะ มีแค่กรอกข้อมูลนะคะ กดยอมรับ กดยอมรับ แล้วก็กรอกข้อมูลตามที่เขาขอนะคะ ที่อยู่ในเกาหลี ก็ต้องหาที่อยู่ในเกาหลีกรอกไป ใช่นะคะ ต้องมีที่อยู่ในเกาหลี อันนี้คือไฟบังคับของเขาเลย ต้องมีที่อยู่ในเกาหลียังเดินทางแต่ขอก่อนได้หรือไม่ คุณจะต้องลงทะเบียนก่อน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้น แต่ลงแล้ว แอปพูฟแล้ว คุณจะบินตอนไหน น่าจะแล้วแต่คุณ แต่คุณจะต้องใช้สิทธิ์อันเนี้ยที่มันแอปพูฟเนี่ยภายใน สอง ปี ไปรายงานตัวกลับลองลงได้นะคะ เคยรายงานตัวกลับเคยติดตม.เคยถูกจับหมดแบ็คลิสต์แล้วลองลงได้ทุกคน ความสูญเสีย ความเสียหายที่คุณจะเกิดขึ้นเพียงแค่ สามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ คือค่าลงทะเบียนของคุณ ลองลงได้เลย ถ้าลงผ่านก็มีโอกาสได้ไปสูง เพราะมันผ่านแล้วนะคะ แต่ถ้าลงไม่ผ่านก็เสียแค่ สามร้อย นะคะ ดังนั้นลองลงได้เลยค่ะทุกคน ส่วนใครนะคะที่ ยื่นวีซ่าไปแล้ว เช่น วี พี น้อยนะคะ หรือวีซ่า เอฟ หก ต่างๆ พาสปอร์ตของคุณจะอยู่ที่ใน สถานทูตเกาหลีนะคะ มาดามไม่แนะนำให้คุณไปลงซ้ำซ้อนนะคะ เผื่อมันจะมีผล ใช้รูปแบบไหนในการสมัครคะ รูปเหมือนที่เราอยู่ที่บ้านแล้วเราอยากถ่ายรูปให้มันสวยๆ แต่ขอให้เป็นแบบรูปหน้าตรงที่จะแนบไฟล์ได้ หรืออาจจะสแกนโดยตรงเลยนะคะ อาจจะถ่ายสแกนเดี๋ยวนั้นเลยก็ได้นะคะ ค่อยมาว่ากันอีกทีนึง เรื่องรูปเนี่ยไม่น่าจะเป็นปัญหา ใครที่พาสเหลือน้อยกว่า หก เดือนอาจจะลงไม่ได้นะคะ เพราะมันจะมีวัน expire ให้คุณระบุตอนที่คุณลงเลย ดังนั้นใครที่พาสเหลือน้อยกว่า หกเจ็ด เดือน มันเป็นกฎของการบินไปที่ต่างประเทศอยู่แล้ว ถ้าพาสเหลือน้อยกว่า หกเจ็ด เดือน ไม่สามารถบินออกได้นะคะ สายการบินไม่ให้คุณซื้อตั๋วนะคะ ดังนั้นใครที่พาสเหลือน้อยกว่า หกเจ็ด เดือน คุณต้องไปทำพาสปอร์ตใหม่ แล้วค่อยไปลงทะเบียน เพราะมันจะมีวันที่ให้คุณระบุด้วยว่า มันหมดอายุตอนไหนนะคะ เอาที่อยู่ในเกาหลีจากไหนกรอกครับอ้าว ก็ต้องเป็นที่อยู่ที่เราจะไปพัก เช่นโรงแรมนะคะ หรือใครอยู่มีบ้านสามี บ้านแฟน บ้านเพื่อนเกาหลี ต้องเป็นที่อยู่ที่เราจะไปพักนะคะ ถ้าไม่มีก็ต้องเป็นจองโรงแรมอะไรก็ว่าไปว่าคุณจะไปพักที่ไหน สอบ อี พี เอส ติด ลงได้ไหมครับ มาดามตอบแบบนี้ มันจะมีผลเช่น สอบ อี พี เอส ในระหว่างที่รอ พอไปถึงเกาหลีปุ๊บลงผ่านแต่ดันไปติดตมแล้วถูกส่งกลับสมมุติสมมุติ มันจะมีผลต่อการอนุมัติถ้า อี เก้า คุณออกนะคะ ดังนั้นไม่แนะนำยกเว้นว่าเสี่ยงแล้วว่าเออไม่เอา อี เก้า นะคะ ไม่รอแล้วหรือใดๆก็ก็ก็แล้วแต่ แต่ว่าใครที่ติดตมเนี่ยมันจะมีผลนะคะในการออก อี เก้า คนไทยจะไปที่ประเทศเกาหลีตั้งแต่หนึ่งเมษายนเป็นต้นไปนะคะ จะไปท่องเที่ยว จะไปเยี่ยม จะไปศัลยกรรม จะไปอะไรต่างๆ เขาเปิดประเทศแล้ว แต่ในเงื่อนไขนั้นจะต้องลงทะเบียน ETA ให้ผ่าน ลงไม่ผ่านไปไม่ได้ ถ้าลงผ่านคือไปได้ นอกจากลง เค อี ที เอ ผ่านแล้วมีระบบอะไรให้ลงอีก หมายถึงการกักตัวใช่ไหมคะ ในเรื่องของการกักตัวนั้น เดี๋ยวรอดูประกาศอีกก่อนนะคะ เพราะเชื่อว่าเขาอาจจะมีการลงทะเบียนผ่านระบบ คิว Code นะคะ คุณจะต้องลงทะเบียนผ่านก่อนว่าคุณเนี่ยเป็นบุคคลที่ฉีดวัคซีนครบนะคะ คุณเป็นบุคคลที่ได้รับการอนุมัติให้เข้าที่ประเทศเกาหลี โดยอีตัวระบบวัคซีนเนี่ยสามารถที่จะยื่นโชว์ได้ตอนที่คุณเข้าประเทศ เดี๋ยวรอดูนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอดู เดี๋ยวรอดูก่อน เพราะอันนี้มันมันเขายังไม่สรุปเป็นรายละเอียดตรงนี้มา ค่อยว่ากันในอนาคต อายุ สี่สิบห้า เข้ายากไหมคะ อืม ลง เค อี ที เอ เนี่ย โดยปกติแล้ว มันไม่ได้เกี่ยวกับอายุหรอกค่ะ จะบอกแบบนี้นะคะ เขาไม่ได้ดูแค่อายุ เพราะเวลาที่คุณกรอกการลงทะเบียนเนี่ย มันจะให้คุณกรอกว่าคุณอาชีพอะไรนะคะ คุณเข้าไปมีวัตถุประสงค์อะไรนะคะ อะไรแบบนี้ค่ะ มันจะเกี่ยวกับแบบนี้มากกว่า หรือใครที่ไปเป็นแบบครอบครัว คุณก็จะสามารถติ๊กไปได้เลยนะคะ ว่าคุณไปแบบเป็นกรุ๊ป อ่า ก็จะมีใครบ้างนะเขาก็จะให้คุณใส่ add ไปด้วยกันหลายๆคน อ่า เช่น ไปกับครอบครัวพ่อแม่ลูกอะไรแบบนี้นะคะ แล้วแต่เราเลยในเรื่องของการที่เราจะไป มันจะต้องเลือกวัตถุประสงค์ว่าไปเที่ยวไปเยี่ยมไปติดต่อหรือไปอะไรนะคะ ซึ่งมันจะแตกต่างกันในแต่ละคน ภาษาที่ใช้ลงทะเบียนมี ถ้าในเว็บไซต์เท่าที่มาดามเข้าไปเช็คดูตอนนี้มีแค่ภาษาอังกฤษและภาษาเกาหลีนะคะ ทิปเอกสารท่องเที่ยวสามารถดูต่อหน้าตมได้ไหมครับ แล้วแต่ท่านจะเปิดหรือเปล่าคะเออคำถามนี้ดีนะคะ เวลาที่คุณเตรียมเอกสารทริปท่องเที่ยวต่างๆ แล้วเนี่ย ในบางกรณีตมไม่ดูด้วยซ้ำนะคะ แต่อย่างน้อยเอกสารคุณจะได้เตรียมตัวว่าคุณจะไปที่จากตรงไหน คุณจะได้รู้ทริปของตัวเอง ว่าคุณจะไปจากตรงไหน มันควรที่จะต้องอยู่ในความจำของคุณฟังนะ โดยทั่วไปเวลาที่ตมซักไซ เอกสารดูบ้าง หรือบางกรณีไม่ดูเอกสารเลย แต่จะถามคุณ แล้วถ้าเกิดว่าคุณตอบช้า คุณตอบแบบคิดนาน หรือแบบไม่ได้มีข้อมูลเลย อันเนี้ยระวังนะคะ เขาเรียกว่าเตรียมตัวไม่ดีนะคะสำหรับเพราะมันมีหลายกรณีมาก ตั้งใจไปเที่ยวเลยทำงานนะคะ ไปกับองค์กร แต่ผลปรากฏว่า ไม่รู้ทริปของตัวเองเลยมีผลนะคะ ดังนั้นก็ให้เตรียมตัวกันดีๆ ถ้าลงผ่านแล้วจะบินต้องเตรียมตัวยังไง มันจะมีให้คุณเลือกคุณจะไปท่องเที่ยว หรือคุณจะไปเยี่ยมอ่าใครจะไปเยี่ยมแฟนเยี่ยมสามีอ่าก็เตรียมตามวัตถุประสงค์ของเราเลย ถ้าจะไปเที่ยวก็เตรียมทริปท่องเที่ยว คิด plan ไว้นะคะ คิดในการตอบคำถาม ส่วนใหญ่คือจะผ่านตมนะคะ ก็จะมีติดตมอยู่ เพราะว่าในตัวลงทะเบียนเนี่ยท่านกำหนดอยู่แล้วว่าจะไม่ approve ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ จะมีกรณีที่อาจจะติดแต่เอาว่าส่วนใหญ่จะผ่านนะคะ เพราะถือว่าเป็นการคัดกรองจากตมในเบื้องต้นแล้วนะคะสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนผ่านตัว เค อี ที เอ ให้ทุกคนรู้เลยสำหรับเมื่อระบบเปิดแล้ว เดี๋ยวเราจะมาแชร์ข้อมูลกันนะคะ ทุกคนฟังนะ ข้อมูลของทุกคนมีประโยชน์มากกับเพื่อนเราอีกหลาย ๆ คน เพราะน้อยคนที่จะมานั่งบอกแบบนี้กับคุณค่ะ คุณทำเองคุณจ้างใครหรือใดๆก็ตามนะคะเมื่อคุณลงแล้วนะคะ คุณเอามาเขียนเล่าให้เพจของมาดามฟังนะคะว่าลงแล้วเวอร์วีซ่าถูก approve เวอร์วีซ่าหนูถูกจับหนูลงแล้วหนูไม่ถูก approve หนูถูกปฏิเสธ ทุกคนเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ เมื่อเมษายนเมื่อระบบมันเปิดนะคะ แล้วมาดามจะ เอาสถิติเอาข้อมูลของทุกคนเนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่าอีกรอบนึงสัญญานะคะทุกคนข้อมูลเนี่ยก็บอกฟรีๆแล้วสัญญากันด้วยนะหนึ่งคอมเมนต์หนึ่งการเอามาแชร์ของทุกคนโคตรมีประโยชน์เลย ทุกคนฟังนะ น้อยคนนะที่จะมานั่งบอกทุกคนแบบนี้เพราะมาดามเห็นว่าวันนี้จริงๆมาดามงานเยอะมากนะคะ แต่เห็นว่าทุกคนรอคอย ทุกคนอยากรู้ข้อมูลมามันไม่มีใครตอบคำถาม ก็เลยว่าอ่ะเอามาตอบคำถามให้นะคะ เพราะหลายคนรอคอย หลายคนไม่รู้จะไปสอบถามจากตรงไหน แล้วในแชทของมาดามเนี่ยมันก็ตอบไม่ไหวค่ะ ไม่ถึงสิบวินาทีในการโพสต์ไปคอมเมนต์เข้าแบบเป็นร้อยข้อความอะค่ะทุกคนแล้วมันไม่ไหวนะคะ ดังนั้นใครในอนาคตถ้าลงแล้วผลเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราเอามาแชร์กัน แล้วจะได้มาเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในไลฟ์สดของเราอีกนะคะว่า บางคนไหนที่เขาลงแล้วเขาผ่านคนไหนที่ลงแล้วไม่ผ่านเป็นแบบไหนเนาะ